บู <coughs> ชาบูครับ หลับแล้วลูกหืม หืม หล่อจังเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ท่านอน บายจัง แม่ดูท่านอนเขา แม่แม่แม่ดูท่านอน ท่านอนแบบอือหือ ดูหลับ ท่านอนหลับท่า น้องน่าหลับเหรอครับ ชาบูนอนหลับเหรอลูกหืม โบนอนหลับเหรอ โบครับ นอนหลับได้ทั้งวันแมวอะไรไม่รู้ตัวอ้วนตัวอ้วนอ้วน ตัวอ้วนเนี่ย อ้วนสุดแหละน้องเล็กสุดแต่อ้วนสุด จ้าเอ๋ ตื่นไหมจะตื่นไหมหืม จะตื่นหรือจะนอนชาบู น้องบูครับ มันหล่อเนี่ย มันหล่อเนี่ย แมวมันหล่อเนี่ย อืมแมวใครหล่อวะ แมวใครมันหล่อวะ แมวใครหล่อหืม ลงซะ